สิบนิ้วเลย
เคยเคยว่าเขาว่า เขามาว่าขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบลาคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะในช่องสแพง Channel มาค่ะมานี่หอยปังใหญ่อีกแล้วพี่น้อง แนวมัก แนวมักตุกเลย มาค่ะพี่น้องค่ะจิ้มบอกหอยน้ำกันด้วยค่ะ อืม ว้าย พี่น้องคะ ใหญ่แห้ง
ตัวแรกก็ได้ทั้งตัวเลย
ใช่ หอยเต็มฝาดี
เหมือนเดิม มาครับ
อืม มึง หอยเนื้อใหญ่เต็มฝา
เนื้อแน่นมากเลยครับเนี่ย
<laughs> ขาด
นะเดี๋ยวจัดการให้
อืม
ตัว น่ากินมากเลยครับเนี่ย นี่
อืม
อืม
นี่ตัวนี้ใหญ่แห้งพี่น้อง แกะเบิ่งเบิ่งเป็นยังไง อุ้ยตัวใหญ่สิบ่ออกเพิ่นไงล่ะ
อืมอืม
มันบ่ออกดอก
ลุ้นลุ้น มือช่วย สิบนิ้วเลย
<laughs> เคยเคยว่าเขาว่า เขามาว่าขึ้น
น้ำจิ้มแซ่บๆเลยครับเนี่ย
เออพ่อใหญ่ล่ะมันคือบ่อยากออกว่ะหรอก อืม มันดังครอกครอก เอาสิจังสีเบิ่งสออกเบิ่งบ่พี่น้อง มีความพยายามให้สิสิจนกระจอกกระจาย เอาแล้วแหละ แค่นี้ละ อืม มีความจริงจังในการกินบักหอยแห้ง
ของแซ่บ อืม
อ๋อรอบนี้ข่อยคือแกบอกเป็นมืออาชีพเลยพี่ละ
ฝีมือตก
บอก เฮ้ยมันมีความพยายามเหมือนจะออกมาอยู่นะ โอ้ฝนสาดนี่พี่น้องฝากกินก่อน
บรรยากาศเหมือนอยู่ทุ่งนาเลย
อืมพักในเมือง เสื่องไหวยังนี่พักเนี่ย สูตรโหลดขัดจังหวะเขาคัก อู้ผู้ใหญ่ละข่อยคือบ่มีความสามารถหรอก เออ หอยตัวใหญ่ๆอวบๆเต็มปากเต็มคำดีค่ะครับพี่น้อง ตุ๋ยใส่พริกแบบนี้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ อืม พี่น้องคะ มามาค่ะ ตัวบลือบึ้มเลย โอ้ยโอ้ย เอานิ้วแย่กับไปซอย <laughs> อู้อันนี้มันบ่ออกด้วยเป็นไงล่ะมันเหมือนจิ้มยากคือคือตัวไหนละมั้ง
อืม
อืม บ่ได้สุ เออ สงสัย สงสัยจะไม่มืออาชีพ
อืม
อืม
จริงจริงจริง อ่ะให้
ไม่เอาเลย
เอาเลยนะ
ฉันก็อยากจิ้มเองเหมือนกัน อันนี้เขาแกะแล้วเอ๊
อืม
ยังมีอยู่ได้นี่ อืมตัวสุดท้ายได้พี่น้อง ตักสดค่ะ เลิศๆไปเลย อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะวันนี้ตุ๊กบาลากับพ่อไว้สมิละค่ะฝนมาไล่แล้วค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ